สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ก็มาทำงานปกติ เกือบจะไม่ได้มาแล้วทุกคน ลมแรงมาก ถือว่าประวัติศาสตร์เลยแหละ อืม ประวัติศาสตร์ในกี่รอบปีล่ะ อืม ไม่เคยเจออย่างเงี้ยสักทีนะ เจอแป๊บๆก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งมันก็น่าจะโอเค แต่นี่เล่นลอดตั้งแต่ตีหนึ่งจนถึงตีห้า ตีห้าไม่พอไม่แน่ใจว่าตอนนี้อากาศข้างนอกเป็นยังไงนะคะทุกคน แบบโหดมากสำหรับคนที่ต้องเดินทางไกลนะ ถ้าเวลาพายุลงเนี่ย คือไม่ต้องถามว่าเหตุผล <laughs> มาจากไหนยังไง ถ้าใครปั่นจักรยานมาทำงานสงสารเขา แล้วก็โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์
Goedemorgen, smakelijk.
Goedemorgen. Dank u, hetzelfde. เพื่อนเดินผ่าน ทักทายกัน แต่ทีนี้นะ ถ้าเราคิดว่าเราจะทำงานทุกคน โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เราต้องรู้นะ คืองานของเราที่จะไปทำนะ มันอยู่ใกล้หรือไกล ถ้ามันอยู่ไกล เรียนขับรถนะทุกคน ไม่เรียนขับรถคุณก็ต้องดูว่าสามีเราอะสามารถไปส่งไปรับได้ไหม เพราะบางทีอากาศนี่แบบคือคลุมเครือมาก มันบอกไม่ได้เลย มันแทบจะไม่รู้สึกตัวเลยว่าเราต้องทำอะไรยังไงบ้าง เมื่อเช้าก็ยังช็อกอยู่เลยนะว่าจะมารอดไหม เพราะว่าลมแรงมาก คือรถส่ายอะ ขับเร็วแทบจะไม่ได้แล้ว นี่คืออาหารเช้านะคะ แล้วก็นี่คือผลไม้ บางทีการใช้ชีวิตที่นี่ มันต้องละเอียดกับตัวเองเยอะ มันต้องให้รอบคอบทุกเรื่องเลย ไม่ใช่แค่ว่าเราหางานได้แล้วเราจะทำงานได้เลยนะ เราไม่มีพาหนะขับขี่มันก็คือปัญหาใหญ่ เพราะว่าที่นี่ประเทศเล็กก็จริง แต่ว่าเราต้องสามารถขับไปได้ประมาณ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงอะ ไปกลับอะทุกคน เพราะว่ามันต้องอะ มันเป็นประเทศเล็กๆ ส่วนตัวเองนี่ก็ คือด้วยความที่กลัว กลัวมากๆในการขับขี่รถเนี่ย โดนพี่กับน้องผลักดัน ไปสิ ไป ไป พี่กับน้องไม่พอ แฟน คุณต้องไปนะ เพราะอะไรล่ะ เพราะนี่แหละคือสำคัญเลย ทำงาน หรือว่าเรามีธุระต้องไป ไม่ต้องรอเขา เราสามารถไปเองได้เลย ถ้าเราอยู่บ้านไม่เป็นไรนะทุกคน อันนี้คือเข้าใจ แต่ถ้าเลือกที่จะออกมาทำงานข้างนอก ก็คือต้องมีรถขับ <coughs> ดู ต้องดูดี คือจากเมื่อวานในสถานการณ์เหนื่อยมากทุกคน พูดอะไรก็พูดไม่ได้ จะทำคลิปวิดีโอลงหน่อยก็ไม่ได้ เพราะกลับถึงบ้านปุ๊บทานข้าวเสร็จ ทาน อาบน้ำแต่งตัวเสร็จ หลับ ตื่นมาอีกทีนึงก็สี่ทุ่ม คิดดูว่าเยอะไหม งานมันแบบคืองานหนักมาก เมื่อวานงานเหมือนกับมันทำยังไงมันก็ไม่ไปแล้วอะ ล้มระเนระนาดหมดทุกคนเลยบางครั้งนะ เรามาทำงานต่างประเทศนี่ก็คือ ไม่รู้สินะ ไม่เคยทำงานโรงงานที่เมืองไทยนะคะ เป็นช่างตัดผมก็คือทำหน้าที่ตัวเอง ก็ตัดผมที่บ้าน ทำไร่ไถนาช่วยพ่อแม่ แต่เกี่ยวกับแบบเนี้ยมีแต่พี่สาวเคยทำ เขาเคยไปอยู่กรุงเทพมาก่อน เราไม่เคยเนาะตอนนี้ก็อย่างว่ามาทำแล้วก็รู้สึก <laughs> มันแตกต่างกัน แต่บางทีมันเลือกไม่ได้เริ่มแล้ว ผู้คนเริ่มมาเยอะแล้ว ตอนเช้าเนี่ยก็คือจำเป็นมากอาหารเช้ากินยังไงก็ได้ กินให้เราได้ทานยาไปด้วย เพราะว่ามันจำเป็น อย่าลืมนะคะ สุขภาพเรามาก่อน เอาละไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ